สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะครับ นั่นก็คือบทบาทของ DPO หรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ภายใต้กฎหมาย PDPA ของไทยเรานี่เองครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าตำแหน่งนี้คือใคร แล้วทำไมถึงมีความสำคัญกับทุกองค์กรขนาดนี้ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ข้อมูลส่วนตัวที่เราให้บริษัทนู่นบริษัทนี้ไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชื่อ เบอร์โทร หรือที่อยู่ เอ๊ะใครกันนะที่เป็นคนคอยดูแลอยู่ คำถามง่ายๆนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ต้องมีกฎหมายขึ้นมาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งกฎหมายที่เข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เราคุ้นหูกันดี PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ พูดง่ายๆก็คือกฎหมายนี้เนี่ยเขาให้อำนาจเราเต็มๆเลยนะครับ ในฐานะเจ้าของข้อมูล ว่าจะให้ใครเอาข้อมูลเราไปทำอะไรได้บ้าง ในขณะเดียวกัน องค์กรที่เก็บข้อมูลของเราไป ก็ต้องมีความรับผิดชอบเต็มที่เลยนะครับ ที่จะดูแลข้อมูลนั้นให้ปลอดภัย ทีนี้ข้อมูลที่กฎหมายนี้เขาคุ้มครองเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็น สอง ก้อนหลักๆนะครับ ก้อนแรกคือข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป อย่างชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ ส่วนอีกก้อนหนึ่งคือข้อมูลที่อ่อนไหวครับ อย่างเช่น ข้อมูลสุขภาพ ความคิดเห็นทางการเมือง หรือข้อมูลชีวภาพ ซึ่งข้อมูลกลุ่มหลังนี้แหละครับที่กฎหมายเขาจะดูแลเข้มงวดเป็นพิเศษเลย ในโลกของ PDPA เนี่ยนะครับ มันจะมีผู้เล่นหลักๆ อยู่ สี่ ฝ่ายด้วยกัน หนึ่ง. คือเจ้าของข้อมูลหรือ Data Subject ก็คือพวกเราทุกคนนี้แหละครับ สอง. คือผู้ควบคุมข้อมูลหรือ Data Controller ซึ่งก็คือองค์กรที่ตัดสินใจว่าจะเก็บข้อมูลอะไร สาม. คือผู้ประมวลผลข้อมูลหรือ Data Processor ที่ทำตามคำสั่ง และคนสุดท้ายซึ่งเป็นพระเอกของเราในวันนี้เลย ก็คือ DPO หรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่แหละครับ โอเค ทีนี้คำถามที่สำคัญมาก ๆสำหรับคนทำธุรกิจเลยก็คือ แล้วองค์กรแบบไหนล่ะ ที่กฎหมายเขาบังคับว่า เฮ้ย ต้องมี DPO นะ ไม่ใช่ว่าทุกบริษัทต้องมีนะครับ มันมีเกณฑ์ของมันอยู่ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เกณฑ์ข้อแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่ากิจกรรมหลักครับ ฟังดูอาจจะงงๆนะครับ แต่มันหมายความว่าถ้าธุรกิจหลักของคุณเนี่ยมันต้องพึ่งพาการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลแบบขาดไม่ได้เลย อันนี้แหละครับ เข้าข่ายเต็มๆ ลองนึกภาพบริษัทโลจิสติกส์ที่ต้องใช้ชื่อที่อยู่ลูกค้าในการส่งของ หรือบริษัทรปภที่ต้องใช้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนเข้าออกตลอดเวลา แบบนี้แหละครับคือกิจกรรมหลัก ข้อที่ สอง คือการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอครับ อันนี้จะหมายถึงการที่เราคอยติดตาม เฝ้าดู หรือวิเคราะห์พฤติกรรมของคนแบบเป็นระบบเลยนะ นึกภาพตามง่ายๆเลยก็คือการทำ credit scoring ของสถาบันการเงิน หรือการยิงโฆษณาตามพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานั่นแหละครับ และเกณฑ์ข้อสุดท้าย ง่ายๆเลยครับ คือการจัดการกับข้อมูลจำนวนมาก หรือที่เขาเรียกกันว่า large scale นั่นเองครับ คือถ้าองค์กรของคุณมีการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลในปริมาณที่เยอะมากๆ ก็จะเข้าข่ายนี้ครับ แล้วคำว่าจำนวนมากนี่มันแค่ไหนกันล่ะ เอาเป็นว่าตัวเลขกลมๆ ที่ใช้เป็นเกณฑ์กันบ่อยๆ นะครับ คือหนึ่งแสน ใช่ครับหนึ่งแสนรายชื่อของเจ้าของข้อมูล ถ้าองค์กรไหนจัดการข้อมูลเยอะขนาดนี้ ก็มีแนวโน้มสูงมากเลยครับว่าจะเข้าข่าย large scale และต้องเริ่มพิจารณาเรื่องการแต่งตั้ง DPO อย่างจริงจังแล้ว เอาละครับ พอรู้แล้วว่าใครต้องมี DPO ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย DPO เขาทำอะไรกันบ้างในองค์กร มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้าง วิธีที่จะทำให้เราเห็นภาพการทำงานของ DPO ได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือการมองผ่านกรอบที่เรียกว่าวงจร PDCA นี่แหละครับ Plan Do Check Act วางแผน ลงมือทำ ตรวจสอบ แล้วก็ปรับปรุง มันเป็นเหมือนวงจรการทำงานที่ไม่มีวันหยุดนิ่งเลยครับ อ่า มาดูภาพนี้กันครับ จะเห็นชัดเลย เริ่มจาก Plan คือการวางแผน ประเมินความเสี่ยง วางนโยบายต่างๆ พอมาถึงขั้น Do ก็คือลงมือทำจริง คอยให้คำแนะนำทีมต่างๆ เป็นคนกลางประสานงานกับหน่วยงานกำกับดูแล ส่วนขั้นเช็ค ก็ตามชื่อเลยครับ คอยตรวจสอบว่าทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายไหม และสุดท้ายคือ Act คือการนำผลที่ได้ไปรายงานผู้บริหาร แล้วก็เสนอแนะเพื่อปรับปรุง จากนั้นก็วนกลับไปที่ plan ใหม่ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญแบบสุดๆ เลยนะครับ ในการทำงานของ DPO ก็คือคำว่า ความเป็นอิสระครับ นี่เป็นหลักการสำคัญที่ทำให้ DPO สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ ความเป็นอิสระที่ว่าเนี่ยมันมีหลักการสำคัญอยู่ สี่ ข้อครับ ข้อแรกเลย ห้ามใครมาสั่งหรือแทรกแซงการทำงานของ DPO ข้อ สอง ห้ามมีผลประโยชน์ทับซ้อน อย่างเช่น คุณเป็น DPO แต่ดันไปเป็นหัวหน้าฝ่าย ไอ ที หรือฝ่ายการตลาดด้วย แบบนี้ไม่ได้ ข้อ สาม ต้องรายงานตรงกับผู้บริหารระดับสูงสุดเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ หรือบอร์ดบริหาร และสุดท้ายข้อ สี่ DPO ต้องเข้าถึงข้อมูลและทรัพยากรทุกอย่างที่จำเป็นต่อการทำงานได้ครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกันบ้าง แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วล่ะ เมื่อมีข้อมูลรั่วไหล หรือ Data Breach บทบาทของ DPO นี่แหละครับ ที่จะสำคัญแบบสุดๆ เลย เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จำเลขนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ นี่คือเส้นตายที่สำคัญที่สุดเมื่อเกิดเหตุข้อมูลรั่วไหล เป็นเวลาที่กฎหมายกำหนดเป๊ะๆเลยว่า องค์กรต้องแจ้งเหตุไปที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือสคส ให้ได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังทราบเรื่องครับ กระบวนการรับมือเหตุการณ์ข้อมูลรั่วเนี่ย มันมีstep ของมันอยู่นะครับ ซึ่ง DPO ต้องเป็นคนคุมเกมทั้งหมด มี หก ขั้นตอนหลักๆ เลย เริ่มจากประเมินสถานการณ์ก่อนเลยว่าเฮ้ย มันรั่วจริงไหม จากนั้นรีบแจ้งหน่วยงานกำกับดูแลภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้ามีความเสี่ยงสูงก็ต้องแจ้งเจ้าของข้อมูลด้วย ระหว่างนั้นก็ต้องรีบอุดรอยรั่ว ลดความเสียหาย สื่อสารกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง และสุดท้าย พอเรื่องจบแล้วก็ต้องมาถอดบทเรียนกันครับ ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วจะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำได้ยังไง แต่รู้ไหมครับว่าบทบาทของ DPO เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องกฎหมาย หรือการรับมือเหตุฉุกเฉินนะ ยังมีอีกหมวกใบหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการเป็นคนสร้างวัฒนธรรมที่ดีเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลในองค์กรครับ ซึ่งหลักการสำคัญที่ DPO ต้องพยายามผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้เลยก็มีอยู่ สอง อย่างครับ อย่างแรกคือ Privacy by Design พูดง่ายๆก็คือ คิดถึงเรื่องความเป็นส่วนตัวตั้งแต่ตอนออกแบบระบบเลย ไม่ต้องรอให้สร้างเสร็จแล้วค่อยมาแก้ ส่วนอีกอย่างคือ Privacy by Default อันนี้ก็คือค่าเริ่มต้นของทุกระบบ ทุกบริการต้องปลอดภัยที่สุด มีความเป็นส่วนตัวสูงสุดไว้ก่อนเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า DPO เนี่ย มันไม่ใช่แค่ตำแหน่งที่ตั้งขึ้นมาให้มันถูกกฎหมายเฉยๆนะครับ แต่เขาคือคนสำคัญที่เป็นเหมือนผู้สร้างวัฒนธรรมแห่งความไว้วางใจ ระหว่างองค์กรกับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการเลยล่ะครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามสำคัญนะครับว่า แล้วองค์กรของคุณล่ะ มองเห็นความสำคัญและพร้อมสำหรับบทบาทเชิงกลยุทธ์ของ DPO แบบนี้แล้วหรือยัง นี่คือคำถามที่ทุกองค์กรในยุคดิจิทัลต้องตอบให้ได้ครับ